กาญจนบุรี จัดมา 36 ปี ผู้ร่วมงานแน่นทุกปี ส.ส.กอล์ฟ ประธานเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษา วัดหนองกระทุ่ม ปีที่ 36 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่วัดหนองกระทุ่ม ตำบลหนองกุ่ม อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี นายอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์ หรือ ส.ส.กอล์ฟ โฆษกคณะกรรมาธิการกระทรวงพาณิชย์ และเป็น ส.ส.กาญจนบุรี เขต 1 พรรคเพื่อไทย เป็นประธานเปิดงานแห่เทียนและทอดผ้าป่าสามัคคี โดยมีนายสุรสิทธิ์ จันอุทา นายอำเภอบ่อพลอย กล่าวรายงาน งานแห่เทียนพรรษาวัดหนองกระทุ่ม เป็นงานประเพณีที่ชาวบ้านหนองกระทุ่มจะจัดขบวนแห่เทียนพรรษาไปยังวัดหนองกระทุ่ม เป็นการร่วมสืบสานประเพณีร่วมกันของคนในท้องถิ่น ชาวบ้านร่วมกันทำบุญถวายเทียนพรรษา ในพื้นที่เตรียมการ มีการจัดงานพิธีเปิดอย่างเป็นทางการบริเวณท้ายหมู่บ้านหนองกระทุ่ม และจะเริ่มเคลื่อนขบวนแห่จากบริเวณพิธีเปิดงานมายังวัดหนองกระทุ่ม ภายในขบวนประกอบด้วย 1. ขบวนธง ประกอบด้วยธงชาติ พระบรมฉายาลักษณ์ ตามด้วยพุ่มกฐินของชาวบ้านที่จัดนางฟ้าถือพานกฐิน 2. ขบวนแห่เทียนพรรษา ประกอบด้วยรถบุปผชาติของแต่ละหมู่บ้าน และชาวบ้านที่ร่วมแห่ขบวนนำเทียนพรรษามาถวายวัด 3. ขบวนม้า ประกอบด้วยม้าเต้น แต่งกายสวยงาม ม้าที่มีลักษณะดีม้าสวย 4. ขบวนวัวเทียมเกวียน 5. ขบวนแตรวง ขบวนกลองยาวและขบวนแฟนตาซี ประกอบด้วยการแต่งกายล้อเลียนต่างๆ และการละเล่นที่สนุกสนาน และ 6. ขบวนนรก สวรรค์ มีการแสดงบทบาทสมมุติ ทั้งนรกและสวรรค์ในคุ้มต่างๆ หลังจากพิธีต่างๆ เคลื่อนขบวนมาที่วัด และเสร็จจากการถวายเทียนพรรษาแล้ว ม้าที่นำมาร่วมในงาน จะมีการประกวด การแข่งขัน เพื่อประชันความสวยงามของม้าที่นำมาร่วมในงาน การจัดงานจัดเป็นประจำทุกปี ระยะเวลาการจัดงาน 1 วันจะจัดในช่วงเดือนกรกฎาคมของทุกๆ ปี ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 36 งานประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษาวัดหนองกระทุ่ม มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ 1. สืบสาน อนุรักษ์ สืบทอดวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น 2. สร้างความรัก ความสามัคคีในชุมชนให้เข้มแข็ง 3. ปลูกฝังค่านิยมด้านประเพณีอันดีงามแก่เด็กและเยาวชนในชุมชน 4. สร้างให้เกิดความสำนึก รักบ้านเกิด และกิจกรรมมีดังนี้ แห่ขบวนรถบุปผชาติ การแสดงม้าเต้นระบำ ขบวนรถวัวเทียมเกวียน ขบวนแตรวง กลองยาว และขบวนรถแฟนตาซี นรกและสวรรค์ การจัดงานแห่เทียนพรรษาในครั้งนี้เป็นปีที่ 36 มีประชาชนจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน